เอาแบบจัดเต็มเลย
เดี๋ยวคนนู้น
จัดเต็มเลย
เอาที่พวกมึงสบายใจแล้วก็คิดว่าจะได้เงินเดือน
เอา เปลี่ยนอะไร
ดีแล้วไปว่าเขาไป
นี่นะครับเนาะ
เอา
แก้บนให้อาจารย์นะครับเนาะ
บักลามกันฮะ
3 2 1
พี่น้องเอ้ย ส่งกูขาวเหมือน
เอา
เอ้ยบักลามบักลามเอ้ยมามาทักถือกล้องให้เรามาดิจะว่าหยัง
เอาคือการขอให้เรียกเข้านะครับเนาะ
เก้อถือให้เรามา
อันนี้มันมักสิเด้งออกนี่กดนั่นเด้อ
เอาบัวเจ้าหัวขวนไข่กันเหรอเอา เอ้ยเอาเลยเอา
เอา เข้านะครับเนาะ
เมาทางครับ
ครับผมเด้
โทษได้เด้อโทษเด้อ
อครับแก่บนแล้วเด้ อ เอาพี่น้องเนาะเข้าเลยนะครับเนาะตามสัญญานะครับที่คุยกับอาจารย์เนาะ
ตามสัญญาแล้วก็ใครพูดกับผมไว้
ครับ
ว่าถูก2ตัวก็จะทำเดี๋ยวผมโพสต์รูปลงเอารูปตัวเองมาเม้นด้วยนะครับ
ใครบนอะไรสัญญาอะไรนะครับนะ
ต้องสัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสัจจะวาจานี่สำคัญนะครับกรุณารักษาคำพูดด้วยนะครับเนาะ นี่แหละคนจริงที่ไหนเบิงเหลืออย่างหนึ่งครับเดี๋ยวสิไทยคลิปให้ยูดอกสิไปเซเว่นสภาพนี่แหละเดี๋ยวเห็นไหนเบิง สวัสดีพี่น้อง <laughs> ไปเซเว่น
ครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวไปเซเว่นกันนะครับเนาะหลังจากนี้นะครับเนาะ
ไปเซเว่นกัน เดี๋ยวมันอีกสิคำนวณงวดหน้าต่อนะครับ ก็2 มกราคม 2568 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าออกอะไรนะครับส่วนมากก็เฮฮาคอนเทนต์ นะครับถ้ารู้ก็คงไม่ต้องลุ้นก็โปรดใช้สติ ผมกล้าท้าเลย ว่าทั้งโลกเนี้ยไม่มีใครอย่างรู้ว่าออกอะไร แม้กระทั่งตัวผมเองนายณัฐพงศ์สุพิษหรืออาจารย์นอตตี้นะครับไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนทุกคนอย่าไปซื้อเยอะถ้าทุกคนไม่ซื้อไม่เสียตังค์อ่ะถามว่าซื้อแล้วจะได้ตังค์ไหมอันนี้ไม่รู้แต่ว่าซื้อแล้วเสียเงินแน่ๆเสียครับฉะนั้นมีสติแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายผมก็ซื้อลอตเตอรี่ให้ดูนะครับผมไม่ได้บอกให้ไปเล่นใต้ลงใต้ดินนะ ซื้อให้ถูกกฎหมายนะครับเนาะหรือว่า N3 บอกเอาให้ถูกกฎหมายครับพี่น้อง แล้วก็มีสติทุกการเล่นเราไปเห็นที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่ให้มีสติผมกล้าท้าเลยคนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกถ้าคนนั้นเขารู้คนบอกมันต้องรวยไปแล้ว ถ้าคนบอกยังลำบากอยู่ แล้วเราจะไปเชื่อได้ไงฉะนั้นมีสตินะครับแม้กระทั่งตัวผมเองบอกจนดังจนถือจับจนหยังกระซามผมบ่เคยหูเลยบาเลกออกหยังผมกล้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมก็ให้ไปเป็นแนวทางซื่อๆครับมักกะตามบ่มักกะพานฉะนั้นแหละได้อพี่น้องแล้วก็ระวังอีกเรื่องนึงฝากหลายๆมิจฉาชีพมันหลายๆนะครับพี่น้อง
นี่มาเม่นเต็มเลยนี่
มิจฉาชีพมาเม้นกด ก็ระวังด้วยบล็อกได้มาเราต้องกดแซม อ่ะมิจฉาชีพมาเม้นโปรดระวังนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาใครไม่แอดเพื่อนไปถ้าคิดว่าได้คุยกับอาจารย์ไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อนะครับแต่เมียทักมายังไม่ได้ตอบเมียยังบอกเฟซผมว่าขั้นเศร้าอยู่นี่ บัดที่นี่กะ3 มกรานะครับขอเรียนเชิญร่วมงานไหว้ครูนะครับเวลา 10 โมงเช้าเจอกันนะครับในงานมีเหรียญแจกส่วนเย็นนี้ผมจะเปิดจองเหรียญเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องจองนะครับแต่ตอนนี้เฮียอะไรเนื้อทองคำน่าจะเต็มแล้วนะครับ9 องค์นะ <laughs> มีแค่9 องค์เหลือ8นะครับเพราะองค์หนึ่งผมเอา <laughs> บทสนแหละครับผมมาจับฉลากเลยผมเดียวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่3งานไหว้ครูนะครับเพราะหวยออก2มกราเดี๋ยวเราคำนวณงวดหน้ากันต่อ นะครับเนาะหากคำพูดไหนมันดูขี้โม้ขี้คุยอะไรไปก็กราบขออภัยในความไม่เหมาะสมนะครับเนาะให้โดนเลขเข่าครับพี่น้องก็ให้ได้ดีใจเนี่ยก้อนหน้านี่ก็ว่าเข่าดอกตึกตะดานะครับกับหัวก็มาเข่า 43 แล้วก็มาเข่า นี่แหละอันนี้ยังก่อน
21
21นี่แหละพี่น้องก็เลยให้ขี้โม้จักหน่อยเป็น character นะครับเด้อตัวจริงก็ไม่เป็นคนยังสั้นนะครับเนาะบ่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับเนาะตัวจริงขี้อวดซื่อๆ
เป็นการ character เป็น character
<laughs> ขี่ใส่ส่งง่อมนั่งเถื่อโอ้ยเอาคำนวณต่อได้อพี่น้องมานี่ ว่าคือผีบ้าเนี่ยคอยจะไปเซเว่นสภาพนี้ดีบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวถ้าออกข่าวบักอาจารย์น็อตเป็นบ้านี่โอ้ยเนาะไปซอยเอาคอยได้อพี่น้อง
ออกข่าวแน่นอนล่ะถ้าเบิ่งแบบนี้
แม่มันนี่ อาจารย์หนักแล้วนะเบิ่งเด้อคนที่มาได้ยาดาผมนะครับผมบ่นไว้พี่น้องเอ้ยผมก็เป็นบ้าละขันเขาอยากมีสติคุณละไปฟังอาจารย์เบียร์บุญครับคนตื่นทำเด้อเขาสิได้มีสติเพิ่มเติมนะครับเด้อพี่น้อง
อาจารย์นตตีคนตื่นหวย
ของเราทนตื่นหวยนะครับเนาะตื่นหวยก็
ครับ
เอาคำสอน ผมว่าอาจารย์เบียร์สอนในโลกความจริงเนี่ยก็ถูกแล้วเอามาใช้ครับมันดีที่สุดจะได้เตือนสติเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันอันไหนอันนี้ผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ชอบผมเชื่อของผมนะครับเนาะแต่ว่าก็ให้ทุกคนมีสตินะครับ มีสติทุกการกระทำเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งผมอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับผมนะอ่ะ งวดหน้าเดี๋ยวมันออกยัง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนพี่น้องส่งผมกับหัวก็เอามาใหม่
86321
321บ่
86321
ผมว่าเป็น097 863 21เบ้าบ่ต้องกลับเลยตัวนี้
เอา
ใส่สูตรได้ว่าเมื่อกี้เห็นบ่ในนี่ก็มีแต่21เห็นเนาะ
อืม
ในนี่ก็ยังมีแต่21เด้ผมมากแห้ง เห็นบ่ เด่นมากเลย เห็นบ่นี่ผมวงกลมไว้29 21เห็นนะ เดี๋ยวกำลังเบิ่งสูตรใดเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ได้พี่น้อง แต่ว่าเขาทั้งสองสูตร สมพอมันเข่าเนาะเก่าบ่ยอมมาเลย
เจอแบดเบิร์ด
เอา ลูกพอ
ถือไหม
บักลูกพอ
เสียบนี่
ได้อยู่ได้อยู่
8863บ่ไอ้
ได้อยู่
แม่นครับ
นี่เด้เอาสายชาร์จแล้วมาซักเลยก่อนมันสิตัด
พอทำเครื่องของผม
ไม่บักเกอร์ที่บอกเลขมากมึงบ่ เลขมากมึงเลขหยังมัน
ย่านอยู่ 4152เหรอ
มานี่ละ วันนานี่
2 2 5ก็ซื้อเด้อครับพี่น้อง
เอา โอเค พี่น้องคำนวณแป๊บหนึ่งครับใส่เวลาแป๊บหนึ่ง
โอ้โทษครับ
ผมนี่คำนวณผมใส่เวลานะครับสมองผมบ่ค่อยได้ใส่ผมบ่มี <laughs> เก้า หลังๆคนที่เศร้านับถือข่อยแหละเด้อบ่เป็นหยังครับว่านับถือผมบ่เป็นหยังแต่ผมยังบ่นับถือเจ้าของเลย ชายคนนี้เขาได้เป็นบ้า <laughs> คนตัดคลิปไปลงก็25เนาะ
เดี๋ยวไปตัดกันเลย
เอาไปตัดลงไป งวดนี้ไผสีด้าด้าเลยครับใจดีมื่อนี้ บักน็อตบักคุยมาทางมากเมื่อกี้ขอบคุณครับแล้วเนาะขอบคุณได้เด้อ
มีคนทักมาด่าข่อยในเพจก็มีนะ
ยังดอกด้าหลดมื่อนี้กับให้เป็นแต่เขาได้อยู่พี่บ้านเนาะ
น้องไปด่าเรียกเขาเนาะ
บ่ถือกับหมู่เดี๋ยวข่อยสินำไปด่าอยู่
อ่ะ2 มกรา เริ่มต้นปีใหม่ ไปต่องวดที่3 2 มกราคม 2568เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกอะไร ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ครับ ลอตเตอรี่เด้อซื้อหยังก็ได้ขอให้มี4ปล่อยก่อนครับไม่ลีลาซื้อหยังก็ได้ขอให้มี4นะครับส่วนชุดเจาะนะครับ เม็ดเดียว
มึงก็ใส่ไปแบบนี้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ท้ายดีกว่า เอาตัวนี้ไว้อ่ะ ส่วนชุดเจาะผมขอคำนวณแป๊บซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ตัวแรกนี่ ผมดูก่อน เดี๋ยวได้คิดแป๊บหนึ่งครับพี่น้องใส่สติก่อน ที่7นี่มันออกดูบ่ ที่7เคยออกไทยบ่
อืม
เดี๋ยวได้พี่น้องคิดแป๊บหนึ่ง
มันบ่ได้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันมาแต่ใส่7เนี่ยโอเค
มันใส่ไม่ได้มันใหญ่
ระหว่าง47กับ49นี่ มักตัวไหน
จังหวะเอาทั้งสองก็ได้
แม่นายเหี่ยวมาเหมือนอยู่ เอา โอเค เขาจะเอา47ขึ้น ที่5ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเบิ่งสูตรเก่ากันพี่น้องแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อใส่สติแป๊บหนึ่งมันจิผิดมันจิพลาดมันจิถึกได้อีก อันนี้อย่างบัดนี้ เก่าโอ้โหมันยอมมาเลย บ่มาจักโตหากับบ่มามันนี่ ไม่มีบ่มามาแต่ครูนี่
ฟ้า YouTube 3,300
โอเค บ่
บ่ต่ำกว่า2 ล้านวิวว่ะ
4 4 1
กองขาดก็บ่มีค่อยสองหนึ่งว่ะ
4 1 ระวังเขาดูจิบไปลงก่อนเนาะช่องนึง
ฝากกดติดตามช่อง YouTube มาบารมีองค์ปู่ด้วยนะครับ
4 4 4 1 4 9ผมว่าเก้าสวยกว่าผมเดี๋ยวเก้าขึ้นดีกว่าเนาะ
สองหนึ่งจังเลยว่ะ ที่ทาน
อ่ะเดี๋ยว
เฮ็ดทาเลย
4โอ้ยเขียนมาได้
ก็เลยเรียนหนึ่ง
โอ้พี่น้องมันมน หรือเขียนมาได้วะ โอ้มันเป็นอันอย่างลบหางเอ้ย อ่ะ4 9 4 1 9 1แก้มือ9 1 4 7โอเค4 9 1 4 9 7
อุ่นบักคัก
อ่ะ อ่ะนะครับเอาชุดนี้แหละ ที่ถือกระถือดอกอ่ะผมกะ <laughs> หยอกก็2 มกราคม 2568เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน ลอตเตอรี่นะครับเด้อซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสีมีสีอะไรบ้าง49 41 91แล้วก็47ครับฟังอีกครั้ง49 41 91แล้วก็47ครับ3ตัวมี491แล้วก็497 491แล้วก็497เม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเม็ดเดียวตัวเดียวคือ4994นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นลอตเตอรี่ไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนควรรู้ว่าตัวที่ผมชอบ อาจจะไม่ได้อยู่ตัวแรกนะครับผมเอาไว้ตำแหน่งเดิมก็ฝากเป็นการบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคนวันนี้อย่าลืมแก้บนกันเดี๋ยวอาจารย์จะไปเซเว่น สิไปสภาพนี้แหละครับเขาเซเว่นห้าเขาด่าข่อยเฮ็ดจังไหนนี่พี่น้อง โอ้มาอ่ายคนเนี่ยเนาะบ่เป็นหยังปูจำได้ไหมว่าเสียงหัวเราะ ที่ปู่ท่านขำวันนั้น ผมบอกแล้วถ้าเลขเข้ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วผมมาบอกพี่ทักว่าจิตผมถึงจำได้ว่า
แม่น
ปูรับรู้แล้วอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้สติวิจารณญาณนะครับ
เห็น
ใครไม่เชื่อก็ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าอันนี้เชื่อส่วนตัวผมเองอย่าไปเชื่อตามผมนะผมพูดของผมเองนะก็ใช้สติด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่างมงายอย่าไปงมงายนะครับอันนี้ของผมเองผมอาจจะเป็นบ้าก็ได้นะครับเนาะ ก็บอกแล้วว่าเสียงหัวเราะ ถ้าเลขเข้านี่มันถึงจะชัดเจนว่าท่านมีจริงท่านขำอะไรดูดิปูเป็นอย่างสิว่าขำเบิ้งสภาพนะครับ ท่านขำยังสี่ล่ะขำทาแล้วพี่น้องบอกแล้วก็ค้นลูกไอ้ ทาเลขว่าเขาเลยนี่ผมก็จะว่าเอ้า เสียงขำอาจจะเป็นเสียงอื่นที่มันเข้ามาแต่ว่าพอเลขเขานี่แหละเป็นอย่างเราคือหัวขวน เนี่ยนี่คือสิ่งที่สำหรับผมนี่พิสูจน์สำหรับผมได้ผมกราบหลายๆปูขอบคุณแทนพี่น้องเพิ่นต่อไปนี่ คนสีมาสำนักหลายขึ้นแล้วก็3 มกราคมบ่มีหอนหมองจอดรถนะครับเจอกันพร้อมเนาะพี่น้องกลับมาอีกครั้งไงคนซาอีกครั้งไงคนซาใส่ปีใหม่ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านกันแล้วเนาะก็ยินดีด้วยครับทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อพี่น้องไปมากอะระวังห้ามกินเหล้าเด้อเวลาขับรถมาหอดเฮียนยังกินเด้อ เลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่1เด้อก็ทำเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เชื่อมั่นในผม วันที่ผม